สวัสดีค่ะ ใหม่สุคนธวาเกิดนิมิตนะคะ วันนี้ค่ะจะมาพูดถึงมูลนิธิศิษย์หลวงปู่หมุนกันนะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่ทำหน้าที่เผยแพร่บารมีของหลวงปู่หมุนค่ะ และเป็นผู้ที่ตัดสินชี้ขาดพระเครื่องหลวงปู่หมุนนั่นเอง ภายใต้การนำของพันตำรวจโทระพินชาติไทยค่ะ ขณะนี้นะคะทางมูลนิธิศิษย์หลวงปู่หมุนกำลังจะจัดสร้างเหรียญหลวงปู่หมุนขึ้นมาค่ะ แบบนี้นะคะในรุ่นมหาโภคทรัพย์ค่ะ ซึ่งมีวัตถุประสงค์การสร้างที่อย่างชัดเจนเลยค่ะ เพื่อนำเงินเหล่านี้นะคะ ไปสร้างที่ทำการถาวรของมูลนิธิค่ะ รูปแบบสวยมากๆเลยดูเหรียญชัดๆนะคะ ข้างหลังนี่ เป็นยันค่ะ เป็นยันเรียกทรัพย์หมุนดวงชะตาชีวิตนะคะ ควรค่าแก่การเก็บรักษาแล้วก็สะสมให้กับลูกหลานและคนที่คุณรักอย่างมากมายเลยค่ะ เหรียญรุ่นนี้นะคะจะเปิดจองเร็วๆนี้ค่ะ ในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่จะถึงนะคะ ที่ห้างพันทิพย์พลาซ่างามวงวานนี้เอง แล้วอย่าลืมสั่งจองเหรียญหลวงปู่หมุนกันนะคะ รุ่นมหาโภคทรัพย์ค่ะ แล้วเจอกับเหรียญสวยๆแล้วก็ใหม่สุคนธวาในวันงานนะคะ เจอกันค่ะ